ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ วันนี้หลงรักพี่ชายข้างบ้านนำเสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ หลงรักพี่ชายข้างบ้าน เรื่องโดยซินยอริต้า ตอนที่สิบเอ็ด สองหนุ่มสาวนอนตระกองกอดกันอยู่ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแห่งความรัก พี่รักนิดเหลือเกิน รักมาก นิดก็รักพี่ค่ะ รักมานานแล้ว หืม อาการอ่อนเพลียหายไปอย่างรวดเร็ว เขาลุกจากรอนมานั่งข้างๆ พลิกร่างให้เธอหันมาก่อนจะถาม นิดพูดจริงใช่ไหม อืม นิตยาขวยเขิน เธอนึกว่าการแอบรักจะมีความทุกข์ซะแล้ว แต่วันนี้เขากลับต้องการเธอ แม้ว่าเรื่องยุ่งยากจะตามมาติดๆก็ตาม นิด ตอบพี่ให้พี่ชื่นใจได้ไหม ค่ะ นิดชอบพี่ตั้งแต่สองปีที่แล้ว แต่ว่า แต่อะไรเหรอนิด ก็เราอยู่ในสถานะที่เรียกว่าพี่กับน้อง พี่โอก็ไม่เห็นจะคิดเกินเลยกับนิดนี่คะ อ๋อ แล้วน้องบรายก็ตือพี่ไม่หยุด พี่ยุติความสัมพันธ์กับเธอไปแล้ว เขาตอบหน้าค่อนข้างเครียด เพราะคำขู่ของสุทธิตาแน่ๆ ทำให้รู้สึกเครียดแบบนี้ ทำไมเธอยอมง่ายๆล่ะคะ เวลาผ่านไป แต่คนทั้งสองยังคงนอนคุยกัน เหมือนมีคำพูดมากมายเหลือเกิน เธอก็ดูเหมือนจะแค้นพี่นะ แล้วพี่จะทำยังไงต่อไปล่ะคะ แม้จะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของครอบครัวนั้น แต่นิตยาก็รู้สึกได้ว่าไม่ควรจะเล่นด้วยเด็ดขาด ความรู้สึกบอกกับเธอไปแบบนั้น พี่ไม่รู้ แต่พี่ลาออกจากตรงนั้นไปแล้ว แล้วไหนเต้ละนิด นิดจะบอกกับเขาไหม ว่าไม่ต้องการแต่งงานอีก นิตยาอึ้ง เหมือนอุปสรรคที่ไม่คาดคิดว่าจะมี มันจะเกิดขึ้นในไม่ช้า เขาทั้งสองจะทำเช่นไรกันดี ค่ะ นิดจะบอก นิดจะบอกกับคุณเต้ ต่อให้เขาไล่นิดออกก็ตาม ในที่สุดนิตยาก็ตัดสินใจที่จะบอก เพราะเธอไม่สามารถเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อรวินได้อีกแล้ว วันใหม่ได้มาถึงตั้งนานแล้ว เมื่อถึงตอนจะไปทำงาน หญิงสาวจึงรู้สึกปวดหัวอย่างมาก เพราะเล่นไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน นิดครับ เข้ามาในห้องของผมหน่อยสิครับ พรหมรวิทย์บอกกับเลขาสาวที่นั่งหน้าไม่สดชื่นตรงหน้าห้อง นิตยาพยักหน้าก่อนจะถือแฟ้มงานตามเข้าไปติดๆ เมื่อปิดประตูเรียบร้อย เขาก็เดินเข้ามากอดหญิงสาว เธอขัดขืนเล็กน้อยด้วยความตกใจ ขอโทษนะครับ ผมแค่คิดถึงคุณ อยากแต่งงานให้เร็วที่สุด นิดคงบอกกับพี่ชายไปแล้วใช่ไหมครับ นิตยาหายง่วงไปโดยปริยาย อ้าปากจะพูด แต่ก็พูดไม่ออก ค่ะ คือว่า คือว่านิด ยังไม่ได้บอกใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนเที่ยงคุณแม่ของผมอยากเจอตัวนิดนะ เราจะไปกินข้าวที่ร้านบนเรือริมแม่น้ำกัน ดูเหมือนพรหมรวิทย์จะฝันหวานเสียเหลือเกิน แล้วเธอล่ะ จะทำเช่นไรดี สิ่งที่คิดว่า แค่พูดก็จบ แต่พอดูสีหน้าของเขา เธอก็พูดไม่ออกอีกเลย ตอนเที่ยงมาถึงอย่างรวดเร็ว บัดนี้เธอและเจ้านายหนุ่มก็ได้มานั่งบนเรือขนาดใหญ่ ซึ่งถูกสร้างให้เป็นร้านอาหารแบบคลาสสิก เธอชื่ออะไรนะ คุณออนเริ่มขยับปากถาม ดวงตาเคร่งขรึมจนน่ากลัว เธอชื่อนิตยาครับคุณแม่ พรหมรวิทย์ตอบซะเอง เต้ แม่ถามเธออยู่นะ อาการที่คุณออนดูลูกชาย เหมือนเหมือนกับเขาเป็นเด็กแค่ห้าหกขวบเท่านั้น หนูชื่อนิตยาค่ะ ชื่อเล่นว่านิด อายุเท่าไหร่ นิตยามองหน้าชายหนุ่มข้างๆ คุณออนจึงดุใส่ ทำไมต้องมองหน้ากันด้วย ฉันก็แค่ถามแค่เนี้ย ใจเย็นๆครับคุณแม่ เต้ เงียบก่อน เออ อ่ำอึ้งอยู่ได้ ก็อีแค่ถามชื่อ อาหารเริ่มทยอยมาเสิร์ฟ แต่บรรยากาศก็ดันกร่อยไปเกินครึ่งซะแล้ว ผมว่าทานข้าวกับเต้ นิตยาชักจะเบื่อแล้วนะ แบบนี้เมื่อไหร่ลูกชายจะมีคู่ชีวิตสักทีล่ะ หนูอายุยี่สิบห้าปีค่ะ ยังเด็กเหลือเกิน คิดยังไงถึงจะแต่งงานกับเต้ล่ะ บัดนี้หน้าของพรหมรวิทย์เหมือนจะร้องไห้ เขาเจอคนถูกใจ แม่ก็พลอยทำให้เสียบรรยากาศ นั่นสิคะ นิตยากลับเห็นด้วย เธอยิ้ม คุณออนชะงัก มือที่กำลังจะตักผัดไทยใส่จานค้างกลางอากาศ ว่าไงนะ หญิงสาวยืดอก เธอตัดสินใจแล้ว หันมาทางชายหนุ่มที่น่าสงสาร เราเพิ่งรู้จักกันแท้ๆนะคะคุณเต้ ดีที่แม่ของคุณทักนิด ท่านช่างดีแท้ๆเชียว นิดว่าเรายกเลิกงานแต่งงานดีกว่านะคะ คุณออนลอบกลืนน้ำลาย ในขณะที่ลูกชายหล่อนโวยวาย นิด ไม่นะ คุณแม่ คุณแม่พูดอะไรไป มาแม่ แม่ นิดขอตัวนะคะ แต่ตอนนี้นิดยังอิ่มอยู่เลย ขอบคุณมากค่ะ ไวกว่าที่ชายหนุ่มจะคว้ามือของเธอเพื่อรั้งเอาไว้ หรือนิตยาก็อาจรู้เขาแล้วว่า เขาต้องทำแบบนี้ นิดครับ ฟังผมก่อน คุณแม่ ทำไมตอนนี้นั่งเงียบล่ะครับ เขาต่อว่าหญิงผู้เป็นแม่ที่ยังมือค้างอยู่แบบนั้น มาแม่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ผมเกลียดคุณแม่ครับ พูดจบก็วิ่งออกจากโต๊ะ วิ่งไปหานิตยาไวๆ แต่หล่อนก็ดันหายไปซะแล้ว ครั้นพอจะหยิบมือถือโทรไป ก็กลับไม่รับอีก โถ่เว้ย นิตยาหลบอยู่ร้านข้าวแกงแถวๆนั้นแหละ ความจริงเธอหิวเอามากๆ แต่เพื่อให้สมบทบาทจึงทำแบบนั้นไป สงสารคุณเต้อยู่เหมือนกัน ถ้าไม่รีบฉวยโอกาสในตอนนี้ ก็คงไม่มีโอกาสงามๆแบบนี้อีก ว่าแล้วก็ตักข้าวแกงใส่ปาก แล้วเคี้ยวอย่างเป็นสุขใจ บทที่สิบสอง ทันทีที่ลงจากรถสองแถวหน้าบริษัท ไม่ทันจะย่างก้าวไปในอาณาเขตของบริษัท รถสีดำติดฟิล์ม ก็ได้แล่นมาจอดเทียบ และชายสวมไอ้โม่งสองคนก็ได้ออกมา อ้าย อะไรเนี่ย หล่อนร้องโวยวายใส่พร้อมขัดขืน แต่ชายสองคนที่มารุมจับเป็นคนตัวใหญ่ ทำให้นิตยาไม่สามารถดิ้นให้หลุดจากการถูกจับไปได้ เฮ้ย ปล่อยผู้หญิงนะ รปภ.หน้าบริษัทวิ่งมาห้าม แต่กลับโดนเสยด้วยรองเท้าบูทจนคางแตก หนึ่งในพวกมันชักปืนมาขู่ ทำให้ยามคนนั้นถึงกับยืนนิ่ง อย่ามาแส่ ก่อนจะอุ้มพาหญิงสาวที่กำลังโวยวายไปยังรถตู้ พรหมรวิทย์ขับรถแล่นมาจอด ทันเห็นว่าคนที่ถูกจับ คือนิตยา คนที่เขากำลังตามหาให้วุ่นอยู่นั่นแหละ เกิดอะไรขึ้น ไม่ทันยามจะตอบ รถก็ได้เลื่อนประตู ปิดลงพร้อมกับกระชากแล่นออกไป ฝุ่นหนาขึ้นตลบ จนทำให้ชายหนุ่มจามลั่น พนักงานของเราถูกอุ้มไปแล้วครับ หนุ่มยามจับคางที่เดินมาบอกเจ้านาย พรหมรวิทย์หน้าซีด ใครกันเป็นคนอุ้มเธอไป รปภ.ไม่อาจให้คำตอบแก่เขาได้ แต่ใจของพรหมรวิทย์ก็เหมือนจะเดาออก เส้นทางรักที่ไม่อาจสมหวังของสุทธิตา น่าจะเป็นหล่อนแท้ๆ แต่หล่อนก็จะมาจับคนที่เขากำลังแต่งงานไปแบบนี้ไม่ได้เป็นอันขาด เขาไม่ยอมแน่ ว่าแล้วก็รีบเดินขึ้นรถ กระชากจนฝุ่นเมืองตลบขึ้นอีกครั้ง เพื่อมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ของญาติสาว เขาต้องพานิตยากลับมาให้ได้ หากสุทธิตายังดื้อ เรื่องนี้ก็คงไม่จบง่ายๆหรอก แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขา เพราะเขารู้จุดอ่อนของบ้านหลังนั้นดี ดีจนคนบ้านนั้นต้องสะพรึงอย่างแน่นอน เสียงเดินเหยียบส้นสูงดังตึกๆ พร้อมบางสิ่งบางอย่าง ถูกโยนมายังตักของคนที่ถูกมัดมือมัดเท้าและมัดตา ไงล่ะเสน่ห์แรงนักใช่ไหมฮะ เสียงนั่นสุทธิตาแน่นอน อยากรู้นักว่าร่างของเธอจะต้านทานคนทั้งห้าของฉันได้หรือเปล่า ไอ้ที่อยู่บนตักคือกล่องถุงยางเพื่อว่าพวกมันจะยอมใช้กับเธอแล้วนะ มันคือคำพูดสกรปรกที่ใครๆคาดไม่ถึงแน่ๆว่ามันจะออกมาจากปากสวยของคนน่ารักน่ารักอย่างสุทธิตา ทำไมถึงเงียบไปล่ะหรือไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร นิตยาขยับไหวเล็กน้อยแต่เธอก็ยังเงียบสงบ สงบจนคนที่ยืนอยู่ทนไม่ได้ซะเอง พวกแกไปแกะผ้าคาดตาออกหน่อยสิ ฉันละขัดใจจริงๆ ต่อมานิตยาจึงสามารถมองเห็นภาพเคลื่อนไหวในห้องแคบๆและค่อนข้างเหม็นอับได้ สุทธิตายืนอยู่กับพวกผู้ชายร่างใหญ่ทั้งห้าคน ซึ่งเธอไม่มีวันขัดขืนพวกมันได้แน่ๆ ถึงว่าแกจะทำเป็นกล้าหาญนะแต่ฉันก็เห็นนะนิตยาว่าในดวงตาของแกมันกำลังฟ้องว่ากลัวพวกนี้ขนาดไหน คุณทำอะไรกับใครไว้ไม่นานคุณก็จะได้รับผลกรรมย้อนกลับไปแน่นอนค่ะ ไม่เกิดกับคุณก็อาจจะเกิดกับลูกสาวของคุณก็ได้ แค่เพียงพูดครั้งแรกก็แทบทำให้สาวไฮโซดิ้นพลาดพลาดเหมือนปลาช่อนถูกทุบซะแล้ว แกแช่งฉันอินิตยา สุทธิตา จ้ำเท้าปราดไปบีบคางจนเจ็บไปหมด พี่ชายแกไม่มีทางมาช่วยทันแน่ๆ แต่ถ้าแกอยากรอด เขาต้องโทรเพื่อง้อฉันภายในครึ่งชั่วโมงนี้ ที่แท้สุทธิตาก็ทำไปทั้งหมดเพียงอยากเอาชนะ เขาไม่ใช่พี่ชายของฉันหรอก หล่อนพูดเสียงเบามีรอยเย้ยหยันในดวงหน้าไม่ทันที่จะถามเสียงดนตรีเรียกเข้าก็ดังขึ้นมาขัดจังหวะซะก่อน เขาโทรมาแล้วล่ะ ดูๆไปพี่โอ๊คก็รักแกอยู่นะ หล่อนผละออกมารับสายนิตยาเม้มปากเบือนหน้าหนี ค่ะที่รัก สุทธิตาแกล้งทำเสียงยั่วยวนใส่เครื่องก่อนจะยิ้มพอใจ ได้ค่ะจะรอตรงนี้ล่ะค่ะมาเร็วๆนะคะ แล้วหล่อนก็เก็บมือถือใส่กระเป๋านิตยาถามเสียงเบา เธอแน่ใจแล้วเหรอ ว่าสามารถกุมหัวใจของพี่โอ๊คได้หากใช้วิธีแบบนี้ ฉันไม่สน ฉันต้องการแค่กายของเขา หากกายอยู่กับฉันฉันก็ไม่สนอีกต่อไปว่าใจของเขาจะโบยบินหาใคร สุทธิตาก้มลงเก็บกล่องถุงยางกลับคืนมา ยิ้มน่าเกลียดใส่ โทษทีนะ เธอคงไม่ต้องใช้แล้วล่ะนิตยา ฉันจะเป็นคนใช้กับพี่โอ๊คเอง พูดจบก็ก้าวออกไปจากห้องนั้น พวกผู้ชายกำยำทยอยออกไป นิตยานั่งนิ่งรู้สึกปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัว หญิงสาวหลับตาลงด้วยความอ่อนเพลีย จนกระทั่งได้ยินเสียงรถแล่นมาจอด เธอขยับร่างอีกครั้ง เสียงโวยวายดังออกมาจากข้างนอก และคนที่เข้ามาแกะเชือกที่มือและเท้าให้ ก็เป็นพรหมรวิทย์ หาใช่รวินไม่ คุณเต้ ลุกขึ้นเถอะครับ เขาพยุงร่างของเธอให้ลุกขึ้นมา แต่ก็เซเข้าแผงอก เพราะถูกมัดเป็นเวลานาน ประจวบเหมาะที่รวินวิ่งเข้ามาเห็น สายตาห่วงใยเปลี่ยนเป็นหึงหวงเล็กน้อย พี่โอ๊ค พี่เต้ นี่มันอะไรกันน่ะ สุทธิตาตามมาถาม สองหนุ่มมองหน้ากัน กลับบ้านได้แล้วลูก เสียงของคุณชัยยุทธดังมาจากข้างหลัง สุทธิตาหน้าซีด นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ คุณพ่อคะ เธอเดินไปหา บิดาก็กอดปลอบโยน กลับบ้านของเรา เสียงนั้นขอร้องปนบังคับ แต่ว่า ทำไมบิดาต้องกลัวชายสองคนนี้ด้วย พ่อของเธอไม่เคยกลัวใครไม่ใช่หรอ เลิกยุ่งกับพวกนี้ได้แล้ว สัญญากับพ่อได้ไหมบลาย หนู เธออ้ำอึ้ง ยิ่งเสียใจไปกันใหญ่ พ่อทำให้เสียหน้าต่อหน้าพวกนี้ได้เช่นไรกัน หากหนูยังดื้อ พ่อคงต้องส่งไปเมืองนอก อะ อะไรนะคะ แล้วเธอก็ถูกบอดี้การ์ดของพ่อพาตัวออกไป โดยไม่สามารถตั้งคำถามอะไรอีก คุณชัยยุทธหันมาทางพรหมรวิทย์ อาทำตามที่เต้ขอแล้ว อย่าลืมความลับของอาละกัน ผู้เป็นหลานของภรรยาโค้งศีรษะเล็กน้อย แน่นอนครับอา คุณชัยยุทธมองหน้าทุกคนนิดหน่อย ก่อนจะเดินจากไป ตอนนี้นิตยาเป็นฝ่ายสงสัยซะเอง แต่พรหมรวิทย์ก็เป็นฝ่ายประคองพาเธอออกมาข้างนอก โดยมีรวินเดินตามมาเงียบๆ จวบจนถึงรถที่จอดอยู่ นิตยาก็ทนไม่ได้อีกต่อไป เออ คุณเต้คะ เมื่อตะกี้ ผมขอบอกว่า ผมไม่สามารถบอกเรื่องนี้กับคุณได้ แต่ผมขอแค่คุณปลอดภัยก็พอ แล้วก็ คุณแม่ฝากคำขอโทษถึงนิดด้วย รวินเดินหนีไปยังรถคันเก่าของตน นิตยามองตาม แต่กลับถูกอีกคนจับรั้งแขนเอาไว้ คุณนิดครับ เธอหันกลับมา พร้อมๆกับรถของรวินได้แล่นจากไป คุณเต้ นิดมีเรื่องจะบอกค่ะ อะไรเหรอครับ ใบหน้าหล่อเข้มแบบไทยขมวดคิ้ว แต่ก็รู้สึกหวาดระแวงอยู่เหมือนกัน หล่อนต้องการบอกอะไรเขากันแน่ หญิงสาวตั้งสติเอาไว้ ก่อนจะอ้าปากพูดให้มันจบสิ้นภายในวันนี้ซะเลย คือว่า และเขาก็ยืนรอฟังอย่างตั้งใจ ตอนที่สิบสาม รวินไม่รู้จะไปไหน ตอนนี้นิตยาก็ปลอดภัยดีแล้ว เขาต้องทำตัวยังไงต่อไปดี พรหมรวิทย์ได้พิสูจน์แล้วว่า เขามีความจริงใจกับนิตยา ยอมเอาความลับไปขู่คนบ้านนั้น ยอมที่จะเสี่ยงกับความแตกแยกกับคนในวงตระกูล เขาสามารถดูแลคนที่ตนรักได้แน่ๆ ปล่อยให้นิตยารักกับพรหมรวิทย์ดีกว่า คนคนนั้นมีทั้งอนาคตและความรักที่จะหยิบยื่นให้กับหล่อน ส่วนเขาไม่มีเลย ตอนนี้ก็ดันกลายเป็นคนตกงานอีก จะไปสู้อีกคนยังไงไหว มันก็แพ้ทุกประตูนั่นแหละ กรอบรูปที่ใส่รูปภาพของเธอและเขา ภาพนั้นฉายรอยยิ้มแห่งความสุข รวินจึงหยิบมาดู น้ำตาค่อยๆไหลออกมา นิด ความรักอย่างเดียวมันคงทำให้นิดอิ่มไม่ได้หรอกนะ พี่ขอโทษจริงๆ แล้วชายหนุ่มก็ยัดกรอบรูป ใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ใบใหญ่ที่โยนมาวางบนเตียง ก่อนจะเปิดตู้เสื้อผ้า หยิบหยิบออกมาสองสามตัวมายัดใส่กระเป๋า เขาต้องไปให้เธอลืมสักพัก มันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่งี่เง่า แต่รวินก็แน่ใจจริงๆว่า นิตยาต้องมีอนาคตที่ดีแน่ๆ พี่โอ๊ค เสียงนิตยาค่อนข้างกร้าว เธอเดินมาแย่งกางเกงยีนในมือชายหนุ่มเอาไว้ รวินคาดไม่ถึงว่าหล่อนจะกลับมาเร็วขนาดนี้ เร็วเหลือเกิน พี่จะไปไหน เออ พี่จะทิ้งนิดไปเหรอคะ นิตยาเดินไปจับใบหน้าของพี่ชายต่างสายเลือด กระชากมาจูบกับตัวเอง ซึ่งเขาก็เผลอเอามือจับเอวอย่างโหยหาเช่นเดียวกัน ทั้งสองแลกความหวานซึ่งกันและกันอย่างเนิ่นนาน จวบเมื่อรณวิทย์ทำท่าจะสอดมือเข้าไปข้างใน หล่อนก็ผละออกมาพร้อมกับตบหน้าอย่างแรง แม้จะเป็นแค่แรงตบของสาวบอบบาง แต่มันก็แสบไม่เบาเลย นิด ตบพี่ทำไมกัน ก็พี่กำลังจะทิ้งนิดไปอ่ะ เธอน้ำตาไหลออกมา เม้มปากแน่น ชายหนุ่มเดินไปหาอย่างรู้สึกผิด นิด พี่ผิดไปแล้ว พี่ขอโทษ ทั้งๆที่พี่ได้นิดเป็นเมียแล้ว ใช่ นิตยาเป็นเมียของเขาไปแล้ว ไอ้โอ๊กเอ้ย แกกำลังยกเมียให้กับคนอื่นเหรอวะ ไอ้บ้าระวิน พี่ไม่ยอมหรอก ใช่แล้ว นิดคือเมียของพี่ ตอนนั้นพี่แค่น้อยใจ ทำท่าจะเข้าไปหาอีกครั้ง นิตยาปัดป้องสุดฤทธิ์ ยังคงต่อว่าอย่างเจ็บปวด หากเมื่อกี้นิดมาไม่ทันล่ะคะ โธ่นิด คราวนี้ปราดไปรวบเอวเธอมากอดไว้ ไม่สนใจอาการดิ้นอีกต่อไป พี่รักนิด พี่รักนิด พี่รักนิดได้ยินไหม นิดไม่เชื่อ เสื้อผ้าโดนกระชากออกมา จนเม็ดกระดุมหลุดกระจาย ก่อนจะโดนช้อนร่างอุ้มไปยังห้องนอน ว่ากันว่า วิธีการง้อที่เร็วที่สุด คือ เตียงนอน เขาผิด ผิดที่คิดตื้นๆ ทั้งที่ยังรัก อนาคตสามารถสร้างด้วยสองมือได้ ไฉนต้องคิดแค่นั้นเล่า พับพี่โอ๊ค นิดคือเมียของพี่นะ เสียงนั้นดังขึ้นที่ใบหูที่มีต่างหูเล็กๆติดเอาไว้ ทั้งสองผวาเข้าหากันด้วยความคิดถึงและโหยหา ระวินง้อนิตยาด้วยวิธีการของเขา และก็ดูเหมือนว่ามันจะประสบผลสำเร็จซะด้วย วันต่อมา ระวินพานิตยาไปที่บรรจุอัฐของพ่อและแม่ของพวกเขา ทั้งสองวางช่อดอกไม้สีม่วงที่พวกท่านชอบเป็นพิเศษ ที่สำคัญทั้งสองก็สวมชุดที่ดีที่สุดในวันนี้ด้วย ใช่ ระวินและนิตยากำลังแต่งงานกัน เป็นงานแต่งงานระหว่างคนสองคน ที่มีรูปที่ป้ายเป็นพยานในการแต่งงานครั้งนี้ ผมรักน้องนิดครับคุณพ่อ แล้วก็น้านุช ผมสัญญาว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้น้องมีความสุขที่สุด นิตยารอให้เขาพูดจบก็พูดขึ้นมาบ้าง อวยพรให้ความรักของนิดกับพี่โอ๊คด้วยนะคะคุณแม่ ลุงโชค เราสองคนรักกันค่ะ ตอนแรกมันก็เป็นความรักเหมือนพี่น้อง แต่ไม่นานมันก็ก่อตัวให้เรารักกันเหมือนคนรัก มันไม่ผิดใช่ไหมคะคุณแม่ ชายหนุ่มดึงร่างของนิตยามากอด บอกกับเธอด้วยเสียงอ่อนโยน พี่เชื่อว่าทั้งพ่อและแม่ของเราต้องยินดีด้วยแน่ๆ แล้วนิดล่ะ นิดมั่นใจในตัวของพี่หรือเปล่า เธอยิ้มขวยเขิน แต่ก็มีความสุข เชื่อค่ะ ถ้าพี่ทิ้งนิดไป นิดเอาพี่ตายแน่ๆ เธอขู่ใส่เสียงฟ่อ โอ้ย น้านุชครับ ลูกสาวน้านุชทำไมดุแบบนี้ล่ะครับ ดุแล้วรักไหมล่ะคะ รักสุดใจเลยครับ คุณผู้หญิง มันมากกว่าคำว่ารัก มันมีความผูกพันและห่วงใยซ่อนอยู่ และมันก็จะอยู่ด้วยกันกับเขาและเธอ ตราบนานเท่านาน จบบริบูรณ์